สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเพิ่มหน่วยความจำนะครับ iPad Generation 6 นะครับ ของเดิม 32 กิกนะครับ เดี๋ยวจะทำขั้นตอนให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับผม ทำให้จอมันร้อนนะครับ เพราะต้องแกะจอออกนะครับผม แกะจอเสร็จนะครับ เปิดทัชสกรีนออกมาแกะน็อตที่จอ 4 อันนะครับ ซิงค์ครอบบอร์ดมานะครับ จะเจอ IC หน่วยความจำอยู่บริเวณนี้นะครับ ขวามือตรงนิ้วโป้งนี้นะครับ ก็คือถอดเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ เรา ตอนนี้นะครับ ปิดแผ่นกันความร้อนนะครับ เพื่อจะยก ชิป NAND ออกมานะครับ โอเคครับยกออกมาเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ อันนี้คือชิป เป็นความจำตัวเก่านะครับ แล้วก็อันนี้ตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ ตัวใหม่กับตัวเก่านะครับ วิธีการย้ายข้อมูลนะครับ เราก็ต้อง นำชิปตัวเก่านะครับ มา backup ค่าไว้ก่อนนะครับ กดดูค่าดูก่อนนะครับว่า เป็นเก่าเจอค่าทั้งหมดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ backup นะครับ กด backup นะครับ บันทึกนะครับ ค่าต่างๆตรงนี้นะครับ ต้องใช้นะครับ แล้วคราวนี้ก็ นำ IC ตัวใหม่มานะครับ นะครับ IC แล้วก็ format สักรอบหนึ่งก่อนนะครับ พอ format เสร็จนะครับ เราก็ restore จากที่เรา backup ไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กดดูข้อมูลรอบนึงนะครับ ว่าค่ามันเข้าไหมนะครับ โอเคครับ ค่าเข้าเสร็จ หลังจากนี้เราก็นำ IC ตัวใหม่ไปวางนะครับ เปลี่ยน IC นะครับเราก็นำข้อมูลเก่าของลูกค้านะครับ มาใส่คืนนะครับผม ตัวนี้นะครับ พอซ่อมเสร็จนะครับก็อัพเป็น iOS ล่าสุดนะครับ backup ข้อมูลของลูกค้าใส่คืนมานะครับ ดูความจำตัวเครื่องนะครับ จากของเดิม 32 GB นะครับ กลายเป็น 128 GB นะครับ โอเคครับทำความสะอาดเครื่องเรียบร้อยนะครับ touch screen แน่น ปกตินะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม